มาแล้ว มาแล้วนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆ นะครับนะ ฝนตกนะพี่น้อง เนี่ยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับ หลังบ้านพี่เดือนและน้องหนูนานะครับ นี่ก็จะเป็นที่บ้านลุงศรีนะครับ จะมีควันขึ้นมานะครับ เฮ้ย ควัน ควัน ควันนะครับ ก็จะมีลุงปานนะครับ มาแต่เช้าเลย กำลังสิคั่วไก่ ทำอาหารนะครับ ฝนตก ดูครับ ดู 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 นี่นะครับ ดูครับ น้ำฝนหยดลงมานะครับนะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ โอ้ จะมีไข่หอยเชอรี่นะครับ ไข่หอยเชอรี่นะครับ ที่นี่เขาจะไม่เก็บไว้นะครับ เพราะหอยเชอรี่นี่ถ้าแพร่พันธุ์ไปปุ๊บเนี่ย ก็จะไปกัดกินข้าวนะครับ ลำต้นข้าว เขาก็จะเอาลงน้ำแบบนี้นะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นที่นาของลุงศรีนะครับ ปีนี้หญ้าไม่มีนะครับ ส่วนน้ำก็ยังไม่ปล่อยนะครับ ริมคันนาปีนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ จะมีต้นไม้แล้วก็ต้นมันนะครับ ปลูกไว้เพื่อไว้เป็นพันธุ์นะครับ ไป เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับ สถานที่ต่างๆ นะครับ หลังบ้านพี่เดือนและน้องหนูนานะครับนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนมะเขือลุงปานนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเดินดูสวนมะเขือเทศนะครับ ว่าเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่มา 4-5 วันนะครับ นะฮะ ต้นนั้นก็ต้นฝั่งนู้นก็ต้นลิ้นฟ้านะครับ ภาษาบ้านเฮาก็ต้นบักลิ้นไหม้นะครับ นี่ โอ้ มีหมดนะครับ นี่ก็มีมะละกอนะครับ มะละกอ เอาไว้ตำนะครับ ตำกิน บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหา ดูภูเขานะครับนะ ก็จะเห็นภูเขาเป็นลางๆ นะครับ น้ำก็เริ่มจะเต็มสระแล้วเนี่ยครับ สระตรงเนี้ย มีต้นบัวต้นอะไร เดี๋ยวจะพาไปสวนนะครับ ไปอัปเดตว่าต้นมะเขือเทศโตขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวไปกันเลยครับ แล้วก็เดินมานะครับ ลุงปานก็จะเดินมาทุกวันทุกวันจนเป็นร่องแล้วครับ ในช่วงตี 4 ตี 5 นี่ ลุงปานก็จะมาทำงานที่นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเตรียมไถไว้แล้วนะครับ เพื่อรอปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ โอ้ สวยเขียวเลยครับ ก็ปักได้เยอะแล้วนะครับ ปักได้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ เสียงดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะในร่มผมเนี่ย ก็เริ่มตั้งต้นนะครับ ตั้งลำ สวยงามนะครับ อ๋อ ก็พอฝนตกปุ๊บนี้หญ้าจะขึ้นนะครับ ก็ลุงปานก็จะมานี่นะครับ นี่นะครับ ถากหญ้านะครับ ต้องใช้เสียมนะครับเด้อ เสียมประเภท เดี๋ยวจะพาไปดูเสียมนะครับ จะเป็นการถากก็ประมาณนี้นะครับ ขูดขูดขูดเอานะครับ มันจะง่ายนะครับ นี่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  เสียมเนี่ย อาวุธคู่กายของลุงปานนะครับ เสียมถากใกล้ตัว ลำต้นหญ้าที่ใกล้ ต้นมะเขือนะครับ นะ ถากไว้นะครับ ถากได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ลำต้นก็เริ่มโตขึ้นมา โตขึ้นมาแล้วครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ ของการรัดเชือกฟางนะครับ เพื่อประคอง ไม่ให้ ลำต้น เวลามีฝนมีลมนะครับ ถ้ามีฝนมีลมหนักเนี่ย ลำต้นจะไม่สามารถยืน ได้นะครับ เพราะว่ามะเขือเทศเป็นพืชที่ นะครับ ค่อนข้างที่จะลำต้นเปราะบางนะครับ ก็ต้องถาก หญ้าไปเรื่อยๆ นะครับ ฝั่งนู้นก็เหลือแค่ปักหลักนะครับ ยังไม่มีหลักก็คงปักอีก ไม่นานนะครับ วิธีปักก็จะ ปักสองด้านก่อนนะครับ หัวท้าย เดี๋ยวจะพา FC ไปดูนะครับ ปักเป็นแนวนะครับ นี่ครับ ปักเป็นแนวก่อนนะครับ หัวท้ายแล้วก็ ขึงเชือกนะครับ ไปตามแนวต้นมะเขือนะครับ เอาแนวต้นมะเขือนี่เป็นหลัก เพราะว่า จะได้เป็นแนวไปแบบนี้นะครับ ต้นเริ่มสูงแล้วนะครับ ฝนก็ตกทุกวันทุกวันนะครับ อันตรายกับมะเขือเทศ แต่ก็เจริญเติบโตขึ้นมากแล้วนะครับ เรา พามาชม ต้นมะเขือเทศแล้วก็จะพา FC กลับไปยังเถียงนานะครับ ว่าดูว่า ลุงศรีมาหรือยังนะครับ แน่เดินมาถึงแล้วนะครับ โอ้ มาเจอลุงปานพอดี
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ลุงปานกำลังทำอะไรเนี่ย
ตอนเช้า
กำลัง
คั่วไก่
ทำอาหารเนาะ
ครับ
อาหารเช้า ถอนขนนะครับนะ ถอนขนไก่ ในช่วงเช้าๆ เนาะ เตรียมกับข้าว ฝนตก
กับข้าว
ไปไหนไม่ได้ก็เลยต้องหาอาหารนี่ละ
อาหาร
นะครับ
ข้าวเสือกะ อาหารที่ก่อน จากคนงานมา
นี่ครับ ลุงปานก็กำลัง นี่ครับ ต้มน้ำรอแล้วนะครับ เพื่อทำอาหารนะครับ โอ้ มีอะไรนี่ โอ้ อาหารเด็ดเลยนะครับนี่ โอ้ นี่คือตัว โอ้ ลุงศรี โอ้ สวัสดีครับ ไม่เจอกันนาน 4-5 วัน อ๋อ ซูเปอร์ก็มาบัดนี้ ไปไสนะ โอ้ ก็นะครับ ในช่วงเช้านะครับ ก็พวกเราก็กำลังเตรียมตัว เตรียมตัวนะครับ บ่าวซ่อนก็ไปซื้อปุ๋ยให้พ่อนะครับ ฝนตกบ่อยแล้วครับ เริ่มจะบำรุงลำต้นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ในช่วงเช้า สวัสดีครับ